ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ Suzuki Next กะทิ 100% ตราอร่อยดี คาเมล่าเบบี้ทูเวย์พาวเดอร์ไบรท์
ยังอยู่กับรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้เลย โอ้โห บางกอก ตอนนี้นะคะต้องขอบอกว่าเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ 7 ค่ะ รอบแรกนะคะ ฤดูหนาวค้นหาโรงเรียนที่ 6 แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ 8 ทีมค่ะ และวันนี้น่าชื่นใจมากๆ เพราะว่าเป็นโรงเรียนใหม่ทั้งคู่ค่ะโน้ตค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกทั้งคู่เลย
ใช่พอโรงเรียนที่มาครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราดีใจเหลือเกินที่เขามานะคะ โรงเรียนแรกค่ะอยู่แค่นี้นี่เอง
ครับ
โรงเรียนบางบัวทองจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อีกหนึ่งโรงเรียนก็ไม่ไกลนะครับอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับนั่นคือนครนายกวิทยาคมครับจากจังหวัดนครนายกสองโรงเรียนนี้เขาบอกว่าเขามาครั้งแรก
แต่ว่าเขานะคะจะเอาอะไรมาฝาก
ครับ
ต้องไปดูกันค่ะกับช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
นี่ครับน้องๆจากโรงเรียนนครนายกวิทยาคมเขาแต่งชุดทหารด้วยครับเดี๋ยวเราไปถามซะหน่อยว่าเขาแต่งมาทำไมกันครับ
ชื่อพีรพลคชารักษ์ครับ ชื่อเล่นชื่อหยกครับ
แม่หน้าตาขนาดนี้เพชรฆาตนายกหรือเปล่าครับน้อง แต่วันนี้ทำไมแต่งชุดทหารกันมาล่ะครับ
วันนี้เรามาในบทเพลงของเมียห่วงทหารนะครับ ก็เลยมีชุดทหารเข้ามาด้วยครับ
อย่างนั้นพี่ขอดูมาเท่ๆแบบทหารหน่อยสิครับ
ได้ครับ
แม่กล้าเล่นนะครับเนี่ยเอาใหม่ครับเอาใหม่เท่ๆหน่อยสิจ๊ะ นี่ครับมันต้องแบบนี้รอไปเลย
ยังไงก็ขอให้พี่น้องต่างจังหวัดและจังหวัดของเราร่วมให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงก็ร่วมเป็นกำลังใจกับน้องๆด้วยนะครับ มากันอีกฝั่งครับนี่ครับน้องๆจากโรงเรียนบางบัวทองเขาบอกว่านักแสดงพระเอกของเขามีความสามารถพิเศษแล้วเราไปดูกันครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน็อตครับ
มีความสามารถพิเศษอะไรคะ
beatbox นะครับ
ขอลองสักท่อนหนึ่ง
อ้าวใจเย็นครับน้องหุยเฮ้ย
หยุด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  จะตะโกนทำไมครับ <laughs> ใจเย็นครับไม่ใช่ไล่วัวครับนี่ beatbox ครับเฉยๆมันๆอย่างเดียวพอไม่ต้องไล่วัวครับ
เข้าใจนะครับไม่ใช่ไล่วัว
ตอนเวลาเราว่างๆไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยครับเราก็จะมา beatbox แล้วก็เต้นอะไรกันเงี้ยเพื่อผ่อนคลายครับ เพื่อให้ทุกคนไม่เครียดนะครับ
แม่พระเอกจริงๆครับแต่ดูท่าน้องนักดนตรียังไงก็ไล่วัวนะครับเนี่ย แต่
เสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ไม่ติดราชการ ว่างจากงานให้กลับบ้านหาน้องมา
สำหรับวันนี้คะแนนที่ได้มากที่สุดก็คือพระเอกที่เป็นทหารครูให้เต็มเลยนะครับขอบคุณครับ
ไป
สัก นะ